สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวาง Channel กับผมเบาเก่งครับ เมื่อนี้ก็จะพามาเบิ่งไอเดียการเฮ็ดกระบะเพาะ เมล็ดผักหวานป่านะครับง่ายๆนะครับผมนี่ครับจากเศษกระเบื้องเก่าครับผม กระเบื้องเก่านี่ก็ความ กว้างของกระเบื้องนี่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับผมประมาณสิบห้าเซน ครึ่งแผ่นครับผม กาจะได้ขนาดของรากผักหวานที่เราต้องการพอดีนะครับพอดีผมจะเพาะให้ได้ขนาดรากที่ยาวนะครับผม ผมก็จะใส่ ดินนะครับวัสดุ ในการเพาะเต็มเลยนะครับผม ในนี้ก็จะมีแกลบดำนะครับมีทรายแล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับผม ทำยังไงก็ได้นะครับให้ดินที่เราเพาะนะครับร่วนที่สุดนะครับผม ให้ดินเท่าร่วนที่สุดจะใส่แค่ทรายละเอียดก็ได้เด้อครับผมแต่ผมบ่มีทรายก่อสร้างครับผมทรายก่อสร้างมันหมด ก็ใส่เป็น วัสดุหลากหลายนะครับผสมกัน ก็จะมีทรายแดงนะครับทรายตามถนน หนทางนะครับผมทรายห้วยเท่านี้แหละครับ ทรายริมห้วยแล้วก็ แกบดำขุยบักพร้าวนะครับผม เป็นวัสดุดิบวัสดุนะครับในการเพาะเมล็ดข้าวครั้งนี้ครับ ไอเดียก็บ่มีอย่างมากครับผมนี่ครับ กระเบื้อง นะครับซ้อนๆกันแล้วก็ใส่เป็นเศษเหล็กเนี่ยครับผมรัดไว้นะครับบ่ให้ แบบของเฮานะครับมัน แตกออกนะครับเวลาเฮารดน้ำผักหวานป่าเนาะครับผม มันก็สิเฮ็ดให้นี่ครับตัวนี้มันหลุดออกนะครับ เราก็ใส่เหล็กใส่หยังนะครับใส่ไม้ก็ได้เด้อครับผม มาล็อกไว้ แค่นี้เราก็ได้กระบะเพาะผักหวานป่าแล้วนะครับสำหรับการเพาะนะครับผมก็เคยลงคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับนี่ก็เป็นเมล็ดผักหวานป่าที่สั่งมาใหม่เบิ่งอัตราการ งอกนี่โอ้โห ความสมบูรณ์ของเมล็ดครับผม จมทุกเม็ดเลยนะครับผม สุดยอดนะครับ แช่เมล็ดไว้หนึ่งคืนนะครับจมทุกเม็ดเลยครับผมเพิ่นคัดให้ดีแห้งนะครับผม เมล็ดละสองบาทนะครับกระสมราคานะครับแล้วก็เริ่มมีเมล็ดแตกกะลาแล้วนี่ครับ แตกกะลาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เพาะแบบเอากะลาอันนี้ออกเลยครับผม พอดีมีพี่น้องสอบถามมานะครับผมว่า เพาะแบบเอาเปลือกแข็งๆนี่ออกได้บ่นะครับผมได้คือกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับต้นผักหวานป่าที่ เพาะแบบบ่มีเปลือกนะครับผมบ่มีเปลือกกะลาหุ้มนะครับผมเพาะแต่เมล็ดข้างในเขา มันติดบ่อเนาะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่เขาก็เพาะเลยนะครับผม ตัวใดไม่บ่แตกเขาก็ วางเรียงกันไปเลย นี่ครับผมดินนุ่มๆดินเขานุ่มๆเลยครับผมนี่ วางลงไป นี่ครับเมล็ดกลมสมบูรณ์แห้งครับนี่ ก้นกลมม่น อ่าเมล็ดใดแตกเดี๋ยวผมจะแกะกะลาออกครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับผมรากผักหวานออกจากตรงไหนนะครับ รากผักหวานออกจากหม่องใดเด้อครับพี่น้อง อ่า ออกจากก้นตรงนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นขวัญเขาอ่า แต่ถ้าเฮาว่างตะแคงนะครับโอกาสที่รากจะออกทั้งสองฝั่งก็มีคือกันครับผมเพราะว่า มันมันก็มีนะครับแต่เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับผมที่รากจะออกได้ทั้งสองฝั่ง ผมก็เคย ลงคลิปไปนะครับออกเป็นแบบกามปูเกิดเป็นสองเมล็ดได้ครับผมเมล็ดเออเกิดเป็นสองต้นครับผม ถ้าเกิดเขาออกเป็นสองรากเวลาสลัดเมล็ดเขาจะได้สองต้นนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ถ้ามีสองรากในเมล็ดเดียวนี่เอาไปปลูกเขาสิได้สองต้นเด้อครับผม วางเรียงกันเลยนะครับผมระยะห่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม โอเค เอาได้กระบะงามๆเขาก็เรียงงามๆครับพี่น้อง นี่ เรียงสวยๆงามๆกันเลยครับผม เรียงไปจนเต็มกระบะห้าพูนละครับผม ระยะห่างกับประมาณหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วหรือสองเซนติเมตรนะครับ มองได้ว่างใส่ไปเลยครับผมน้ำมุมกระเบื้อง นี่ เมล็ดแตกนะครับพร้อมงอกเลยครับผม อัตราการงอกน่าจะดีครับผมเพราะว่าเมล็ดจมทุกเม็ดเลยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับผมว่ากระบะนี่นะครับความกว้างสี่สิบคูณแปดสิบเซนติเมตรนะครับจะเพาะผักหวานป่าได้จักเมล็ดเนาะครับผม ครับผมที่เห็นตรงหน้านี่ก็เป็นเมล็ดผักหวานป่าที่ แกะกะลาออกนะครับผมนี่ครับ แกะเปลือกหุ้มออกนะครับผมพอเขาแตกหลายนะครับลองเพาะเบิ้งนะครับหลายหลายรูปแบบนะครับผม อันนี้เม็ดใหญ่แห้งครับผมสมบูรณ์นะครับสัมปูมือเลยครับ กดลงไปกันกับมูเนี่ยแหละครับ ทั้งเบิร์ดนี่ที่เห็นนะครับกับสองร้อยเมล็ดนะครับได้ครึ่งกระบะครับผมเบิร์ดกระบะนี่ก็น่าจะได้ประมาณสี่ร้อยเมล็ดครับผมซึ่งฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็น เมล็ดสดนะครับที่ผมสั่งมาผมก็จะคัดนะครับแล้วก็เอามาเพาะ ข้างๆกันนี่นะครับผม ก็ถือว่า เป็นการเฮ็ดครั้งเดียวคุ้มเลยนะครับพอดี ได้สี่ร้อยเมล็ดนะครับโดยประมาณนะครับผม เมล็ดอื่นที่เหลือก็เอาไป เหน็บแซมกับต้นที่เราต้องการ ซ่อมเนาะครับผม อ่า นี่ก็เป็นเมล็ดที่แกะกะลาออกครับผมอันใดที่มันบ่แตกเราก็บ่ต้องไปยุ่งนะครับผม ก็ ท่านตั้งใจแกะก็มันแข็งยากอยู่นะครับอันใดที่แตกเราก็แกะออกครับผม ครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับเมล็ดที่บ่มีกะลาหุ้มนะครับซึ่ง ปีหกห้านะครับผมได้ทดลองเบิ้งแล้วนะครับผมก็สามารถงอกเจริญงอกงามได้ดีคือกันนะครับผมพอดีมีพี่น้องสอบถามเข้ามาพาไปเบิ้งผักหวานป่าที่บ่มีกะลานะครับผม เป็นจังใดครับผมไปเบิ้งกันเลยครับผม มาแล้วครับผมนี่ก็เป็นผักหวานป่าหน้าบ้านครับผม มาเบิ่งการทดลองของผมครับผม ปีหกห้าครับ ฝั่งนี้นะครับผม โอ้แตกยอดงามเลยครับพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ เบิ่งยอดผักหวานป่าครับ สองปีก็ได้กินแล้วนะครับบ่ต้องไปหักโหมเขานะครับบ่ต้องไปรีดใบรูดใบออกนะครับเบิ่งใบเขาสมบูรณ์ดีมากครับผม นี่ครับ ต้นพันธุ์บ้านหมอสระบุรีครับ นี่ครับเขาก็เด็ดตามปลายยอดนี่แหละครับเด็ดเด็ดไปเดี๋ยวเขาก็หาหม่องแตกยอดขึ้นมาเองครับยอดดกแห้งครับผม สองปี ฝั่งนี้นะครับเป็นเมล็ดที่มีกะลาหุ้มเนาะครับผมแตกยอดมาเบิ่งที่บ่มีกะลาหุ้ม ผมจะใส่ขางละสอง อันนี้ที่ไม่มีกะลาหุ้มที่แกะกะลาออกนะครับผมไปเพาะ กระตูไก่เคี่ยงกันไล่เลี่ยกันครับผมบ่มีผลอีหยังนะครับสำหรับเปลือกหุ้มกะลา นี่ครับมียอดเหมือนกันนะครับผม ดกคือกันครับผม อ่า กะย้อนกลับเข้าไปเบิ่งได้นะครับในคลิปวิดีโอที่ผมได้ทดลองไว้ให้เบิ่งนะครับ เมล็ดป่าไม่ไอ้ผักหวานป่าไม่มีกะลาหุ้มนะครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่นะครับผม กะเจริญงอกงามได้ดีคือกันครับผมรากงอกได้ดีเหมือนกันครับผม แล้วก็ให้ผลผลิตได้นี่ครับผม ลักษณะการปลูกเหมือนกันนะครับ แบบรากงอก แล้วก็พี่เลี้ยงนะครับแต่ก่อนต้นนี่จะเป็นต้นแค่นะครับตายไปก็เพิ่งเอามาซ่อมครับ อันนี้เป็นแค่แดง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นมะขามเทศครับ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันอันนี้ปีหกหกที่เอามาปลูกซ่อม ติดแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบรากงอกเอาเอาเล็กแหลมเสียบลงนะครับผม แล้วก็เอา เอารากเสียบลงไปนะครับเล็กแหลมเสียบ เออโทษทีครับ เอาเหล็กแหลมเสียบแล้วก็เอา เมล็ด ที่มีรากนะครับแทงลงไปนะครับผม ปลูกได้หลากหลายวิธีนะครับส่วนต้นนี้ปลูกด้วยถุงเพาะนะครับ ปีหกหกปลูกซ้อมครับผมนี่ครับ ถุงเพาะกะมีนะครับกระโตกันครับผม ปลูกได้หลากหลายนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาพี่น้อง ไปชมวิธีการปลูกนะครับกับฝากกดติดตามนะครับผม ติดตาม ไว้นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับปลูกผักหวานป่านะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับสวัสดีครับ